สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผม วันนี้นะครับผมไป ถอย ตัวมือถือมาตัวใหม่นะฮะ ซึ่งดูจากทางด้านคลิปวิดีโอแล้วมีการแนะนำก็คือตัว Xiaomi ที สิบ Pro นะครับ ซึ่งผมจองเอาไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จองเอาไว้แล้ววันนี้ก็ไปรับมานะฮะ เพราะว่าดูจากคุณสมบัติของทางด้าน YouTube ที่เขาอธิบายมา ก็คือบังเอิญว่าผม ดู YouTube แล้วก็ไป ไปเจอ YouTube ของคุณฉลามนะฮะ ของคุณฉลามซึ่งเป็นอดีตสมาชิกของทางด้านทีมงานของแบไตนะฮะ กับผู้หนุ่ยนะฮะ ต่อมาก็มีการ แยกกันออกมาทำงานนะครับ แล้วก็ไปการมีการแนะนำในส่วนของทางด้านตัวมือถือตัว Xiaomi ที สิบ Pro แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ผมสนใจก็คือ ระบบของการถ่ายรูปวิดีโอซึ่งเป็น เขาเรียกว่า Vlog หรือว่า Vlog นะครับ ซึ่งเราจะเจอปัญหาว่าเวลาที่เราถ่ายคลิปวิดีโอนั้นเวลาที่สัมภาษณ์จะมีผู้ให้สัมภาษณ์กับตัวเรานะครับ อยู่กล้องคนละตัวกัน แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะสลับไปมาได้เวลาที่เราสัมภาษณ์ค่อนข้างจะยากครับ และผมเองก็เคยทดลองต้องซื้อกล้อง Mevo นะฮะ ตัว Mevo นั้นก็ต้องมีการใช้แอป Mevo ด้วย แต่ว่าตัว Xiaomi นี้ฮะมีความน่าสนใจคือเขาสามารถใช้กล้องหน้ากล้องหลังบันทึกไปพร้อมๆกันครับ วันนี้ก็เลยมาทดลองนะฮะทดลอง นี่คือกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ สังเกตว่าภาพมีความคมชัด ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังครับ คมชัดมากทีเดียวนะครับผม แล้วตอนนี้คือผม อยู่กล้องหน้า ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นภาพที่อยู่หลังสวนนะ เป็นกล้องหลัง แล้วเราจะเห็นวิวัฒนาการของการใช้ตัวกล้องตัวนี้นะฮะ อย่างเช่นผมจะสลับกันก็คือว่าทำเหมือนกับว่าเราถ่ายทำรายการทีวีนะครับ ดูนะฮะ ตอนนี้สลับกันแล้วครับผม ตัวผมนี้คือเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็ตัว ภาพ กล้องหลังนั้นก็คือกล้องหน้านั้นครับ พอเป็นภาพตัวเล็กไปนะฮะ ทีนี้ถ้าเผื่อเราสลับกันนะครับ สลับกันทีนี้ครับ เห็นไหมฮะ ตัวผมเองจะกลายเป็นจอเล็กๆฮะ แล้วก็จอเล็กๆนี้มันสามารถที่จะนะครับ ย้ายจอนี้ได้ด้วยนะฮะ ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนครับ ดูนะฮะ เราย้ายลงมาข้างล่างก็ได้ครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็ย้ายไปขวามือก็ได้ครับ ย้ายไปมุมซ้ายนะครับ ก็ได้ครับ เลือกได้เลยนะครับ อันนี้มันเหมาะมากกับยูทูบเบอร์ครับ กับคนที่ไป ถ่ายทำสารคดีอยู่นอกสถานที่นะครับ อันนี้ผมใช้มือจับนะฮะ ไม่ คือใช้มือจริงๆจับ ไม่ใช่ว่าเป็น ไม่ใช่ว่าตัว กันสั่นนะฮะ เป็นมือถือธรรมดาเนี่ยฮะ แล้วเราก็เลื่อนไปมาได้ เห็นไหมฮะ แล้วยังสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอาภาพเราเป็นภาพเล็กหรือว่าภาพใหญ่ นะฮะเราสามารถเลือกได้อย่างเช่นตอนนี้นะครับเลือกแล้วให้เท่ากัน นะฮะเลือกแล้วเท่ากันถ้าเพื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเราเป็นภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ นะฮะ และขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเลือก เลือกได้เหมือนหนึ่งว่าเราเป็นตัวมีตัว switcher นะฮะไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่คือ คุณสมบัติของกล้องตัว Xiaomi นะฮะตัว ที สิบ Pro ครับ นะฮะ ผมคิดว่ามันเหมาะมากฮะเหมาะมากกับ คนที่เป็น Vlog หรือว่า Vlog นะครับคือเป็นยูทูบเบอร์ในการที่เราจะไปสัมภาษณ์ใครก็ตามแต่เราสามารถที่จะใช้กล้องไปพร้อมๆกันตัวเดียวกันนะฮะแต่ว่าสามารถที่จะเลือกภาพได้ตามที่เราต้องการครับแม่เป็น เป็นมือถือที่ตอบโจทย์ผมผมมากทีเดียวครับผม นะฮะยอมรับว่าเป็นเป็นมือถือที่ตอบตอบโจทย์ผมผมมากทีเดียวในการในการใช้งานครับ นะฮะ เราลองสลับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะตอนนี้ภาพออกมาเท่ากันแล้วนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเราต้องการภาพตัวเล็กได้ หรือว่าเราต้องการให้เราตัวใหญ่ขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันครับนี่คือ Xiaomi Pro นะครับ Xiaomi นะฮะ ที สิบ Pro ครับราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าๆเองครับแต่ว่าคุณสมบัติสุดยอดจริงๆครับขอบคุณฮะที่ติดตามคลิปนี้ครับสวัสดีครับ